สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา บิทคอยน์ และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาโฟกัสที่ บิทคอยน์ นะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ว่าอยู่ๆ บิทคอยน์ ก็มีการ Moon Shot ขึ้นมาแล้วก็เบรกทุกแนวต้านนะครับ ขึ้นมาถึง สี่หมื่น เหรียญเมื่อเมื่อเช้านี้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้ครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของ Bitcoin Dominance Bitcoin CME Future นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการ Fake Out นะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาดูที่กราฟ Bitcoin ในกราฟ Forward เพราะคุณเห็นว่า เมื่อวานนะครับที่เรามีการ break ขึ้นมาจากอ่า double bottom pattern ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้คือ neckline นะครับ แล้วคุณเห็นว่าตรงนี้เป็น bottom ด้านซ้าย แล้ว bottom ด้านขวาครับ ซึ่งเรามีการ break ขึ้นมา แล้วก็พุ่ง moon shot ขึ้นมาถึง สี่หมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดนะครับ เพราะว่าเวลาผมอยากจะเข้า position หรือว่า อ่า เวลาผมอยากจะเห็นการ fake out ที่ ที่ clean นะครับ ผมอยากเห็นราคานะครับ ขึ้นมาแล้วมีการออกข้าง form เป็น build up นะครับ หรือว่าอย่างน้อยครับ ก็ form เป็นซีรีส์ของ อ่า higher high นะครับ lower high แบบนี้ครับ ค่อยๆเข้าใส่แนวต้าน จากนั้นก็อาจจะมีการ build up แล้วค่อย break นะครับ แต่ว่าการ break นะครับที่อยู่ก็พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ moon shot พุ่งทะลุขึ้นไปเลยเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มันมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็น fake out นะครับ แต่เนื่องจากว่า อ่าคริปโตนะครับพวกบิตคอยน์พวกนี้มันมีความผันผวนที่สูงมากนะครับ อยู่ใครมาปล่อยข่าว ลงทวีตอะไรพวกนี้อยู่ๆราคาก็เด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ ก็สำหรับคริปโตเคอเรนซีเนี่ย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งผมเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็ เหตุการณ์ที่คล้ายกันที่สุดเนี่ย ก็คือเมื่อเรามีอีลอน มัสก์มาปั๊มราคาบิตคอยน์ตอนต้นปีนะครับ ซึ่งตอนนั้นครับราคาเนี่ยฟอร์มเป็น descending triangle ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยราคานะครับมีการเบรกออกจากเส้นแนว trend line ครับ แล้วก็อีลอน มัสก์ครับก็พอดีเหมาะเจาะกันเป๊ะเลยนะครับ เขาก็มาพิมพ์ใน Twitter แท็ก Bitcoin นะครับ จากนั้นราคา Bitcoin ก็พุ่ง moon shot ขึ้นมา จนถึง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหรียญ ซึ่งถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราพุ่งขึ้นมาทั้งหมด สิบเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนของณปัจจุบันนี้เราพุ่งขึ้นมา ถ้านับจากฐานตรงนี้นะครับ ฐานตรงนี้เนี่ยเราพุ่งขึ้นมาทั้งหมด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็พอๆกัน คุณจะเห็นว่าอยู่ๆนะครับ แท่งต่อไปเราก็มีแท่ง shooting star แล้วก็มีแท่งเด้งกลับลงมาครับ เพราะว่า ส่วนตัวนะครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบ parabolic move แบบนี้ครับ เพราะว่าประเด็นของการขึ้นแบบ parabolic เนี่ย มันหมายความว่าเรามีการขึ้นโดยที่แทบจะไม่มีการ pull back เลย หรือว่ามีการ pull back นิดเดียวนะครับ Parabolic move เนี่ยมันดีนะครับสำหรับคนที่เข้า position ไปแล้ว แต่สำหรับคนที่กำลังหา position จะเข้าใหม่นะครับ มันจะเป็นอะไรที่อ่าไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับ พายตัดตรงย่อนะ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงมากครับ ที่เราจะไปเข้าเมื่อเราเจอ parabolic trend เนื่องจากว่า ถ้าเกิดคุณเจอเทรนที่มัน healthy นะครับ เทรนที่มีสุขภาพดีเนี่ย หน้าตามจะประมาณนี้ครับ เรามีซีรีส์ของ lower high นะครับ อ่า เราเรามีซีรีส์ของ higher high ใช่ไหมครับ กับ lower high กับ higher low นะครับ ซึ่งการขึ้นแบบนี้มันเป็นการขึ้นแบบเขาเรียกว่าคล้ายๆขั้นบันไดนะครับ ต่อให้เราจะมีการ pull back ลงมาเนี่ย สมมุติราคาพุ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยราคาจะมีการ pull back ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของราคาอยู่แล้วนะครับ ที่มันจะต้องมีการ pull back structure ของตลาดหรือว่าโครงสร้างที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยมันก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแนวต้านเดิมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวรับ ซึ่งราคาอาจจะ pull back มาที่แนวรับนะครับ แล้วก็อาจจะเด้งขึ้น ซึ่งการฟอร์มแบบนี้มันทำให้ตลาดมีความแข็งแรงครับ เหมือนตึกที่สูงครับ มันก็ต้องสร้างโดยมีฐานที่ใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าตึกที่สูงครับ แล้วสร้างขึ้นมาฐานที่แคบนิดเดียวนะครับ เหมือนราคาบิตคอยน์ตอนนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือ ผมถามหน่อยครับว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยจะมีการ pull back นะครับ แนวต้านแนวรับครับที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ มันอยู่ตรงไหนครับ ถ้า structure ของตลาดหรือว่าโครงสร้างที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็อาจจะอยู่แถวๆตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคามีการ pull back เนี่ย คุณจะเห็นว่ามัน pull back ได้ไกลนะครับ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ บิตคอยน์ในเดือนมกราของปีนี้ คุณเห็นว่าเรามีการ parabolic move ขึ้นมาใช่ไหมครับ จากอีลอน มัสก์แล้วก็สุดท้ายเนี่ยราคามีการ pull back นะครับ เพราะว่าคนที่เขาซื้อกันตรงนี้เนี่ยเขาต้อง take profit ใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะหา short position ซึ่งราคามันก็เข้าใส่เส้นแนวต้านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้มีเส้นแนวต้านอยู่ ดังนั้นครับสองอย่างรวมกันครับ แนวต้านครับ แล้วก็คนที่ต้อง short กับคนที่ต้องเช็ค take profit มันทำให้ราคาเนี่ยผลักราคาครับมีการ pull back ลงมา แต่ว่ามันหาฐานไม่เจอครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้มีฟอร์มเป็น structure ที่เอาไว้ให้ราคานะครับ ตกมาถึงจุดนี้แล้วจะเด้งต่อนะครับ แล้ว structure ที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ย ผมมองว่ามันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณเห็นว่าตรงนี้เราเรามีแนวต้านเก่า ซึ่งแนวต้านเนี่ยหลังจากเบรกออกมา มันอาจจะทำหน้าที่เป็นแนวรับ ซึ่งราคาก็มีการ pull back แล้วก็ดิ่งนรกลงมาเลยนะครับ ลงมาที่แนวต้านเป็นเป็นแนวรับ ก่อนจะขึ้นต่อใช่ไหมครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ parabolic move ครับ ใช่ครับมันมันอาจจะอยู่ๆนะครับ ก็อาจจะเขาจัดทวิตต่ออีกแล้ว ราคาจะพุ่งขึ้นต่ออีกนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่คำถามคือถ้าคุณจะเข้าตรงนี้ครับ แล้วราคานะครับมันเรื่องจะมีข่าวมาหรือไม่มีครับ มันเป็นเรื่องที่เราพิจิตไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดราคามันมีการ pull back ลงมาครับ ข้อหนึ่งคือมัน pull back ได้ไกลครับ ข้อสองคือคุณไม่มีจุด reference ในการตั้ง stop loss ถ้าถามผมนะครับ ถ้าคุณจะลองตรงนี้เนี่ย stop loss ถ้าตั้ง stop loss ที่มันดีนะครับ ก็คือเราต้องอยู่ที่ market structure ซึ่ง market structure ที่อยู่ใกล้สุดมันคือแนวต้านเป็นเป็นแนวรับตรงนี้ ดังนั้น stop loss คุณจะกว้างเท่านี้ครับ ถ้าตั้งแบบตาม market structure นะครับ นั้นคุณจะเห็นว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับ ที่จะมาหาจุดเข้านะจุดตรงนี้ คุณจะมีความเสี่ยงต่อผลตอบแทนที่ต่ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับคือการ fake out ครับ การ fake out ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครลองสังเกตดูเนี่ย การ fake out เนี่ยมันหมายความว่าราคาเนี่ยมีการเบรกออกจากแนวต้านไปแล้ว แต่ว่าอยู่ๆนะครับ ราคาก็ตกทะลุแนวต้านกลับลงมา ปิดข้างใต้แนวต้าน อันนี้คือการ fake out ครับ ซึ่งการ fake out ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าใครลองสังเกตดู มันมักจะเกิดกับพวกที่มี power move นะครับ หรือว่าการ move ที่รุนแรงเนี่ยเข้าใส่เส้นแนวต้านหรือเส้นแนวรับ เช่นนี่คือตัวอย่างครับ เช่นการ fake out ของตรงนี้ครับ คุณเห็นว่าเรามีแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นสีฟ้าตรงนี้ จากนั้นน่ะราคามีการ pull back ลงมาใช่ไหมครับ มีการดิ่งลงมา จากนั้นเนี่ยราคามีการพุ่งกลับขึ้นไปอีก แต่ว่าการพุ่งเขาเนี่ยครับ เป็น parabolic move นะครับ เข้าใส่แนวต้าน ซึ่งทุกคนก็ถ้าคุณลองปิดกราฟด้านขวาตรงนี้นะครับ ถ้าคุณดูแค่แท่งที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ย ทุกคนก็คงบอกว่า ตอนนี้เทรนด์มันแข็งแรงมากๆ ราคาต้องพุ่งต่อไป ราคามีการเบรกแนวต้านแล้วราคาต้องพุ่งต่อไปเป็นเท่าตัวแน่นอน แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ราคาก็มีการ pull back ลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็เบรกกลับลงมาจากแนวต้านมาปิดข้างใต้แนวต้านนะครับ แล้วก็มีการขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งเปลี่ยนเส้นเส้นแนวต้านเดิมก็ทำที่เป็นแนวต้านอีกแล้วนะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับ parabolic move ครับ เข้าใส่พวกเส้นแนวต้าน ซึ่งถ้าในกราฟบิทคอยน์ครับมันคือแนวต้านที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรียญ ซึ่งเหตุผลครับที่เวลาเราเจอ move ที่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ เข้าใส่พวกแนวต้านแล้วมันมักจะเป็น fake out เพราะว่าข้อหนึ่งนะครับคือเทรนด์นะครับ เวลาเรามีเทรนขาขึ้นแบบนี้ครับ เทรนครับมักจะต้องมีการ pull back ครับ เพื่อสะสมโมเมนตัมก่อนจะขึ้นต่อ ดังนั้นครับเทรนครับที่ไม่มีการ pull back เนี่ยเราขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ สุดท้ายครับณจุดหนึ่งครับมันจะต้องหมดโมเมนตัมนะครับ แล้วมันอาจจะมีการ pull back หรือว่าคนครับที่เขาซื้อกันเนี่ยเขาอาจจะ take profit ใช่ไหมครับ ซึ่งที่คุณเห็นครับราคามันขึ้นแบบรุนแรงพวกนี้เพราะว่ามันมีทุนใหญ่เข้ามาซื้อ แล้วถ้าทุนใหญ่พวกนี้ครับเขามีการ take profit นะครับ ราคานะครับมันจะมีการ pull back ได้ไกลใช่ไหมครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นเส้นแนวต้านเนี่ย เนื่องจากมันเป็น parabolic move นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามันไม่มีฐานให้ราคานะครับ ตกลงมาแล้วเด้งขึ้นต่อ ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ ปัจจัยรวมกันนะครับ มันก็เลยทำให้ parabolic move เข้าใส่แนวต้านเนี่ย มันมักจะเป็น fake out แล้วราคามักจะดิ่งตกลงมาครับ ในช่วงต่อ ๆ ไป แต่อีกเหตุผลหนึ่งครับ ที่อาจจะพอพูดได้เหมือนกันก็คืออ่า whale นะครับ สมมุติเวลาคุณเจอการ break out เนี่ย สิ่งที่ whale ชอบทำครับ คือการซื้อต่ำกว่า support แล้วขายสูงกว่าแนวต้านครับ หมายความว่าครับ whale ครับมักจะชอบให้ราคานะครับ มีการเบรกออกจากเส้นแนวต้านไป จากนั้นเนี่ย whale นะครับเขาก็จะมาขายกันณราคาที่เบรกแนวต้านครับ เพราะว่าครับเขารู้นี่ครับว่าคนครับชอบ parabolic move คนเห็นเทรนแบบนี้ครับเขาก็บอกว่ามัน bullish มากๆ คนจะต้องเข้ากัน นั้นคนส่วนใหญ่จะมาเข้ากันครับ แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะถ้าราคามีการ break out ใช่ไหมครับ คนส่วนใหญ่เข้ากันตรงนี้ แล้วคนส่วนใหญ่ครับมักจะทำสิ่งที่เหมือนกันคือการตั้ง stop loss ต่ำกว่าแนวต้าน ดังนั้น stop loss เขาครับก็มักจะอยู่ราวๆตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้ว whale ครับเขาจะรู้ครับว่าเขาอะดักคนพวกนี้เข้ามาได้แล้ว แล้วคนพวกนี้ตั้ง stop loss อยู่ตรงนี้ ดังนั้นสิ่งที่ whale ต้องทำครับก็แค่ raid level ตรงนี้ครับ แค่โจมตี level ของ stop loss ตรงนี้ นั้นสิ่งที่เราทำก็คือการ short นะครับ หรือว่าการขายทำให้ราคาเนี่ยดิ่งตกลงมาแล้วชน stop loss ของคนที่เข้ามาตรงนี้นั้นอันนี้คืออีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้ parabolic move นะครับมักจะเป็นการ fake out ครับ ซึ่งการเข้าของ parabolic move การการเทรด parabolic move เนี่ยเราควรซื้อครับตั้งแต่ตรงฐานของมันนะครับ อย่างเช่นกราฟ Bitcoin เนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปในวันก่อนนะครับ ที่เรามีการ fake out ตรงนี้ มันบ่งบอกถึงว่าแรงขายครับรุนแรงมากใช่ไหมครับ ขนาดเรา fake out เนี่ยเรายังอ่าขนาดเรา break out ลงไปแล้วนะครับ break down ลงไปแล้ว ราคาเนี่ยยังกลับขึ้นมาบนเส้นแนวต้านได้ กลับขึ้นบนเส้นแนวรับได้ ซึ่งตรงนี้ครับคือจุดเข้าที่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณจะมาเข้ากันตรงนี้ผมมองว่ามันสายไปแล้วนะครับ แล้วคนส่วนใหญ่ครับ เวลาเขาเจอ move แบบนี้ครับ เขาก็มักจะคิดนะครับว่า ตอนนี้เราตกรถแล้วทำไงดีเราต้องรีบเข้าครับ ซึ่งก็จะโดน whale ดักเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ นั้นสิ่งที่ผมจะทำครับสำหรับการเล่นตอนนี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าเนี่ย ก็อาจจะเป็นการซูมเข้ามาดูครับในกราฟหนึ่งชั่วโมง แล้วก็รอราคามีการ pull back มาที่อ่า structure structure หนึ่งครับของตลาด อย่างเช่น ผมมองว่าเส้นแนวต้านที่ใกล้ที่สุดในกราฟหนึ่งชั่วโมง เส้นแนวรับครับ อาจจะเป็นตรงนี้ครับ ที่แนวต้านเดิมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวรับ แล้วราคาจะ pull back ลงมาตรงนี้ แล้วถ้าราคานะครับมีการ pull back ลงมาตรงนี้เนี่ย แล้วมันฟอร์มเป็นพวกแท่ง candle พวก reversal candlestick pattern นะครับ พวก bullish engulfing หรือว่า hammer เนี่ย ก็อาจจะหาจุดเข้า อาจจะใช้เป็น entry trigger นะครับ หรือว่าเมื่อเราเจอ candlestick pattern ที่เป็น reversal เนี่ยเราก็เข้าณจุดแท่งใหม่เปิด หรืออย่างน้อยครับ ถ้าราคาอาจจะไม่ได้ pull back ลงมาที่ตรงนี้เนี่ย เราอาจจะมองว่าราคาครับอาจจะ form เป็น flag นะครับ ถ้าราคา form เป็น flag เนี่ย แล้วราคานะครับมีการ break ออกจาก high เก่า อาจจะเป็นจุดเข้าที่ดีแล้วครับ แล้วก็ reference low ที่ใกล้สุดเป็นแนวเป็น stop loss ต่อมานะครับก็คือเรื่องของ Bitcoin CME Future ครับ เพราะว่าในกราฟ CME Future ครับมักมักจะมี gap นะครับ มันหมายความว่ามันมีส่วนต่างของราคาเมื่อราคาตลาดปิดกับตลาดเปิดวัน สุดสัปดาห์นะครับ ซึ่ง gap พวกนี้ครับ มันมักจะราคานะมักจะกลับมา fill gap เสมอครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุก gap นะครับต้องมีการ fill แต่ว่า gap ส่วนใหญ่นะครับ มักจะ fill ครับ อย่างเช่น gap ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น gap ตรงนี้ครับที่อ่าห้าหมื่นสี่พันกว่าเหรียญตรงนี้ครับ ราคาก็พุ่งต่อไปเรื่อยใช่ไหมครับ จนสุดท้ายมีการ break out นะครับ ออกจากเส้นแนวต้าน ตรงนี้ครับ break ออกจาก all time high ถ้าใครยังจำตอนนั้นได้ สุดท้ายนะครับ ราคานะครับ ขนาด break ออกจาก all time high ไปแล้วเนี่ย ก็ยัง reverse แล้วตกกลับลงมาครับ fill gap ครับ หรือว่า gap ตรงนี้ก็เช่นกันครับ คุณเห็นว่าเรามี gap ด้านอ่า ตรงนี้อยู่ สุดท้ายนะครับ ราคานะครับ ก็เด้งกลับขึ้นมาครับ แล้วก็ fill gap เป๊ะๆเลยนะครับ ที่ราคาเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วมันก็มีการ pull back กลับลงมาใช่ไหมครับ ซึ่งนี่คือตัวอย่างของการ fill gap แต่ว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง gap ที่ไม่ได้มีการ fill ให้ครับ อย่างเช่น gap ตรงนี้ครับ กับ gap ตรงนี้ที่อย่างเช่นตรงนี้ที่ สองพันสี่ร้อยห้า สองหมื่นสี่พันห้าร้อย เหรียญกับ สองหมื่นหกพัน เหรียญครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันไม่ใช่ทุก gap นะครับที่ต้อง fill แต่ว่าส่วนใหญ่เรามักจะ fill แล้วตอนนี้เนี่ย เรามี gap ที่ใหญ่มากครับ อยู่ที่ถ้าเกิดเราจะมีการตกลงมา fill gap เนี่ย ราคาต้องตกลงมาที่ สามหมื่นสามพัน เหรียญครับ ซึ่ง ถ้าเราตกลงมาขนาดนั้นนะครับ มันก็แสดงว่าราคานะครับจะต้อง fake out จาก อ่า double bottom pattern ตรงนี้ครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ เราก็ต้องลองดูกันไปว่าราคาจะมีท่าทียังไงกับ อ่า ตอนนี้ครับ จะมีการ pull back ลงมาตรงไหนหรือว่ายังไงครับ ซึ่งเดี๋ยว Puzzle Trade จะทำการอัปเดตให้ในทุกวันนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ Bitcoin Dominance เพราะว่าเรามีการ break out จาก Bitcoin Dominance แล้วนะครับ ที่ Ascending Triangle ตรงนี้เรามีการ break ขึ้น แต่ว่า volume ครับยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ คุณเห็นว่า volume ยังต่ำอยู่ ดังนั้นครับ ผมคิดว่า อ่า Bitcoin Dominance อาจจะขึ้นมาแตะที่เส้นแนวต้านตรงนี้ครับ เราอาจจะมีการเด้งกลับได้ ซึ่งเราต้องมาดูอีกทีว่ามันจะมีการ form เป็น build up แล้วมีการ break out ออกไปหรือเปล่า หรือว่าจะมีการเด้งกลับลงมาแล้วอาจจะ form เป็น double bottom แบบนี้ครับ ซึ่งอันนี้คือสำหรับกราฟ Bitcoin Dominance นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือสำหรับใครที่เมื่อกี้ผมพูดถึง position long ไปแล้ว แต่ว่าสำหรับ short position นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมักจะไม่เทรดสวนกับเทรนด์นะครับ อย่างเช่นคุณเห็นว่าเทรนด์เนี่ยมันเป็นขาขึ้น ผมก็มักจะไม่ไปเทรดสวนกับมันครับ ถึงมันอาจจะมีแนวโน้มว่ามันจะมีการ reverse ผมจะรอให้ทุกอย่าง confirm ก่อนว่าเทรนด์เนี่ยมีการ reverse จริงๆ แล้วผมถึงค่อยลง position นะครับ อย่างเช่น ราคาครับอาจจะฟอร์มเป็นอาจจะมีการ pull back ลงมาใช่ไหมครับ ที่เส้นแนวต้านตรงนี้ แล้วมีการฟอร์มเป็น build up ก่อนจะมีการ break down ครับ ก็อาจจะเป็นจุด short ตรงนี้ครับ หรือว่านะครับอีกวิธีการหนึ่งครับก็คือถ้าราคาเนี่ยมีการพุ่งต่อขึ้นไปแบบไม่มีการพัก เข้าใส่เส้นแนวต้านตรงนี้เนี่ยแล้วสุดท้ายราคามีการ fake out ครับตกกลับลงมาปิดแท่งข้างใต้เส้นแนวต้านตรงนี้ อันนั้นก็อาจจะเป็นจุด short position นะครับ เมื่อเรามีแท่งใหม่เปิดที่อยู่ต่ำกว่าแนวต้าน แล้วก็สำหรับเส้น trend line เส้นแนวรับแนวต้านของตอนนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ย ตอนนี้ครับราคา Bitcoin ครับกำลังเจอกับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับในกราฟ Daily คุณจะเห็นว่าราคาครับถูกต้านโดย อี เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟ Daily อยู่ ซึ่ง อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ มันเป็นเส้นแนวต้านที่สำคัญมากครับ เพราะว่าถ้าเรามีการเบรกขึ้นไปจาก อี เอ็ม เอ สองร้อย มันจะบ่งบอกได้ว่า ตอนนี้เราอยู่ใน long term up trend นะครับ แต่ว่ากลับกันครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาอยู่ข้างใต้เนี่ยผมบอกได้ว่าเราอยู่ใน long term down trend โดยที่ยิ่ง time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะยิ่งมีนัยสำคัญ แต่ว่าต่อมาครับเราลองมาดูในกราฟ weekly กัน คุณจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ราคาเนี่ยมีการทดสอบกับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ในกราฟ weekly อยู่ครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครยังไม่รู้นะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ย ในกราฟ weekly อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยบ่งบอกถึงว่า ถ้าราคาอยู่ข้างบนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาถือว่ายังอยู่ใน bull market แต่ถ้าราคาอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือว่ามีการเบรกลงมาจาก weekly ยี่สิบเอ็ด นะครับบ่งบอกได้ว่าราคาจะเข้าสู่ bear market ของ Bitcoin ครับ แต่สิ่งที่หลายคนนะครับ มักจะเข้าใจผิดนะครับ ก็คือ ต่อให้ราคาเบรกกลับขึ้นมาบน อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าราคาจะเข้าสู่ bull market แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณลองดูในกราฟ Bitcoin คุณเห็นว่าตอนนี้ครับเราอยู่ใน bull market ใช่ไหมครับ bull market bull market เรามีการเบรกลงมานะครับ แล้วการเบรกรอบหนึ่งครับบ่งบอกถึงว่าเราเข้าสู่ bear market ตามหลักนะครับ ทีนี้ครับเรามีการเบรกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ แต่สุดท้ายครับราคาก็เบรกกลับลงไปเหมือนเดิมครับ หรือถ้าลองดูในตัวอย่างของปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาครับเบรกลงมานะครับ จากนั้นก็เบรกขึ้นไปครับ ทุกคนนะครับก็คิดว่าเราจะกลับเข้ามาสู่ bull market แล้วครับ เป็นการจบของการ pullback แต่สุดท้ายครับราคาก็ reverse แล้วตกกลับลงมาอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันครับ ซึ่งที่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเส้น trend line พวกเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ มันใช้ได้ดีใน trending market พวกตลาดที่เรายังอยู่ในเทรนด์แต่ว่าครับ หลังจากการ parabolic move ของ Bitcoin ครับ เรามักจะมีการออกข้างนะ เรามักจะมีการออกข้างนะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ คุณเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันคือ range market ที่เรามีเส้นแนวต้านของ range อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ จะดึงมาลงมาตรงนี้ ดังนั้นครับ คุณจะเห็นว่าเราอยู่ใน range market ตรงนี้ครับ แล้วใน range market เนี่ย เส้นอ่า indicator นะครับ หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันมักจะให้ false signal ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก trend indicator พวกเส้น อี เอ็ม เอ ครับ คุณเห็นว่าราคาครับมีการสับไปสับมาระหว่าง อี เอ็ม เอ ดังนั้นครับ ต่อให้เราจะมีการ break ขึ้นมานะครับ มันก็ไม่ได้ confirm ครับว่าเราจะกลับมาเข้าสู่ bull trend นะครับ เพราะว่าถ้าเรา form range market สัก range หนึ่งนะครับ ตรงนี้ เราก็อาจจะ chop ไป chop มากับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ในกราฟ weekly ได้นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนว่าเราจะกลับเข้ามาเป็น bull market ดังนั้นครับสิ่งที่เราสิ่งที่เปลี่ยนนะครับ ว่าให้เรากลับเข้ามาเป็น bull market เนี่ยก็คือ ราคาครับจะต้องเบรกเส้นแนวต้านที่สำคัญครับ อย่างเช่นเส้นแนวต้านที่ ห้าหมื่นเหรียญนะครับ กับเส้นแนวต้านที่ สี่หมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ เพราะว่าสองเส้นนี้ครับ ถ้าใครยังจำในคลิปที่เราได้มันคือเส้นฟิโบนัชชีที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด กับถึง ศูนย์จุดห้า นะครับ นั้นสองเส้นนี้ครับจะต้องถูกเบรกนะครับ เพื่อเราจะกลับเข้ามาสู่ bull trend อีกรอบหนึ่ง ส่วนสำหรับใครที่อยากจะมั่นใจสุดๆเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็น all time high นะครับ ที่ราคาจะต้องเบรกให้ได้ ซึ่งสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ